สวัสดีครับ SanMinifarm มาแล้ว ครับนะพอๆกันตอนปล่อยงัวควายครับนะ ยามเช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่เฮ้ย ขังแน่ปล่อยแน่ครับช่วงนี้เฮ้ย เอ้ย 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 ลมครับว่าอยากเข้าไปเอ้ย เอ้ย ต้องให้ใส่เสียงครับ คนกี่ข้านเขาสิเนี่ย แล่นมาแล่นมา ครับนะ ควายมาก่อนครับนะ เล่นไปเรื่อยๆ
มาถ่ายเอาควายเด้อ
หมอไทยขี้เดียนไทยกกยุค่าไปนั่นละ
แถวแห่งดังอยู่
เออ เมื่อได้เท้าคน
ให้เอาหยังเลยเอาแขว
เท้าเขียว หอนดีป่ะนี่เขาจะหัวผู้ใดอยู่วะหอดีป่ะนี่
ไล่ไปใกล้ๆโลดเด้อ
ฮะ ไว้พุละวันมันสุดพุละบ่ให้มันแก้มควายดอกมันสีดำ
บ่ให้มันแก้มงัวคือกันน่ะนะ
เออมันสีดำก็สิว่าไปเหยียบห้อยควายอีก
ว่าเขาก็โปกเด้อพี่น้องว่าบ่ฮู้อาบน้ำมันจะขี้เต็มอยู่
เออ
คนเลี้ยงโลดเด้อพี่น้องนั่นก็ย่างอยู่นั่น งัวก็บ่อาบน้ำมันนี่เหลือควายก็อาบเพิ่นลงน้ำอยู่ ไล่ไปไล่ไปมันสิมากินยาแถวนี้เบิด
โอ้ยควายหยังก็เป็นดอนดอนแดนแดนนี่ เอ้ย ไปไป โดนโดนออกมาตั้งสี่แล้วครับนะ ก็จะหิวแน่ครับนะมาผ่อนคลาย ตัดหญ้าครับเริ่มไปบ่ได้ครับหญ้า มันลมครับนะติดลมแน่ รถติดลมครับนะ ไปบ่ได้ครับ ให้ดินมันแกนก่อนเนาะเพราะว่าฝนมาฝนตกชุกนะครับหนาแน่นนะครับดินลมแหละครับว่า ติดลม <laughs> เอารถไปลากขึ้นมาแก่ขึ้นมาแล้วก็ เพิ่นก็ไปปาดทางใหม่มันออกมาเกือบบ่ได้ครับเนาะก็ยากอีกหญ้ามีครับเนาะ แต่ว่าได้ มาเลี้ยงซะก่อน แล้วก็อันตัดก็ไปตัดบ่อนอื่นล่ะครับนะบ่ได้ไป บ่อนเก่าเพราะ แปลงหญ้าเก่าเพิ่น มันลงบ่ได้มันเอ้ย มาดิ เอ้ย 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 เอามือ เฮ้ย ดินไปเล็มไป ทางหน้ามีของอยู่บนเดียวบนเถียงหน้าหน่อยครับนะอ่าก็บ่มีหยังดอก การสะพานไปจังแมนแท้ ให้เพิ่นกินผ่อนคลายไปก่อนอย่าหยาปรุงใหม่ๆครับนะ หาอ่อนๆเลาะถนนครับนะ กินไปสักก่อน ห้วย ลงนี่บ่ครับลงนี่บ่
ลงเนี่ยสันโอ้บนฟางบนเท้าเว้ย เอาดิน เอาดินมากบหนาไม่ได้ย่ำได้วะ
เขาวานเขาหรือเปล่า เขาเขาเขาปานวานเขาหรือเปล่า
โอ้ เอาดินมากบไม่ไม่ตอนไหนอยู่วะ
โอ้เอาดินมาใส่ไหม
เขามาแต่ว่าเขามาแต่เขาเงียบดีไม่สันกันไล่นั่นกันน้ำกลนน้ำมาละ จะว่ายังยังห้องแก
ให้วางสั้น นี่ครับมันอ่อนครับเนี่ย เดี๋ยวไปดักอยู่บนมีของกันจังหน่อยครับนะเพิ่นกินซะแถวนี้ เอาไปพุ่นแล้ว หญ้าไป มันได้ยาได้กินอยู่ หน้าฝนมานี่ บ่มีปัญหาครับนะวันใดก็พอเลี้ยงได้อยู่ครับนะ บ่ต้องปล่อยเช้าแห้งครับนะเพราะเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นสิบ่อยู่ครับนะปล่อยจัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงจังซี่นะครับสิบเอ็ดโมงเช้านะครับ เพิ่นก็สิ กินไปเรื่อยๆอากาศมันก็บ่ร้อนครับมันเป็นครึ้มๆส่วนมากครับนะ เปกับอานครับ มีหน้าแหลมล่ะครับ นี่ครับ ป๋อง ลูกเป สมาชิกมีสี่ตัวครับนะ มีซ้ำนี่ครับนะ เดี๋ยวเอ่อมีนาแหลมกับเอ่อ เป รู้สึกว่าที่ท้องอีกแล้วเนาะ อนุกอีกแล้วเนาะ ฉีดยาคุมบ่ทันครับนะ แป๊บเดียวเองครับเนาะเดี๋ยวนี้บ่มีฤดูหมานะครับผสมเรื่อยครับนะ บ่ไหวเลยครับเนาะ บ่ทำมันยากอยู่ครับนะ ฉีดยาก็เผลอบ่ได้ครับฉีดยาเผลอปุ๊บเรียบร้อยเลยครับเนาะ เอามาจังซี่ครับมื้อนี้เลาะจังหน่อยครับทักทายกันจังหน่อยนะ จังว่ากันอีกเทื่อนึงครับนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ